สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ เวลาตอนนี้สี่โมงเย็นค่ะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์บนภูเขาตอนนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ แดด มีแสงแดดพระอาทิตย์ก็กำลังส่องแสงเต็มเลยค่ะ แต่ก็ดีนะ ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนค่ะ แดดออกแต่ว่าก็ไม่ร้อน ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็คือต้นแก่นตะวันค่ะนี่ เป็นใบของต้นแก่นตะวันนะคะ ทุกคน ก็วันนี้แม่ริน Rin Switzerland นะคะ ก็จะมาขุดเอาแก่นตะวันค่ะ ถึงเวลาที่ต้องเก็บเกี่ยวแล้ว นี่นะคะทุกคน แก่นตะวันนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับต้นนี้แหละ ต้นสาบเสือนี่แหละ นี่ค่ะ ใบเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นหยาบๆนะคะ เป็นขนๆนะ ลำต้นนี้ก็มีขนด้วยเหมือนกันค่ะ นี่ ลำต้นนี้ก็เป็นขนเล็กๆขึ้นเต็มเลย นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้กี่หัวกัน มันไม่เยอะหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าตอนแรกก็กะว่าจะไม่ขุดหรอกปีนี้ เดี๋ยวแต่ว่ากลัวมันจะลามเกิน มันลามเยอะแล้วมันจะพอเวลาเราขุดเนี่ยดินมันก็จะเป็นหลุมๆแบบนี้ค่ะ ดินมันไม่สวยก็เลยจะขุดเอาออกค่ะทุกคน มาเริ่มจากตรงนี้เลยก็แล้วกันค่ะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นี่มันเริ่มมีหัวแล้วค่ะ นี่หัวแก่นตะวันค่ะ หัวสีม่วงๆนะ แต่มันยังอ่อนอยู่เลยนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่รินก็จะเก็บเลยแหละ เพราะว่าไม่อยากปล่อยไว้ เด็ดเลยค่ะ เด็ดออกเลยเนี่ย กินไม่ทันเดี๋ยวก็ไปแช่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ ส่วนหัวเล็กๆแบบนี้นะ เดี๋ยวก็เอาเก็บไว้ในดินเหมือนเดิมแล้วปีหน้า มันก็ขึ้นมาอีกค่ะทุกคนนี่นะ เอาออกเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาลำต้นไปทิ้งที่ท้ายหมู่บ้าน อ่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ในตะกร้าก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกนะคะ ว่ามันจะมีหัวไหม นี่ หัวยังเล็กอยู่ค่ะ ไม่เอาเก็บไว้ ดึงขึ้นมาหมดเลย นี่ แก่นตะวัน หัวเล็ก เพราะว่าเราไม่ปล่อยให้มันข้ามปีไง จริงๆแล้วเราจะมาถอนปีหน้าก็ได้ค่ะ นี่ เรามาดูต้นนี้กันอีกนะคะ อุ้ย อันนี้ใหญ่ หัวนี้ใหญ่เลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้เป็นของต้นใหญ่ค่ะนี่นะ มีหลายหัวอยู่ แต่มันก็ยังหัวไม่โตนะ หัวเท่านี้ เก็บเลย เอาไว้ปลูกปีหน้า ไม่ใช่ปีหน้าสิ ก็ปลูกปีนี้แหละเนาะ เราไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ แค่ฝังๆไว้ในดินนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ ปีหน้ามันก็เกิดมาอีกเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่หัวนี่ใหญ่ ของต้นนั้น มาดูอีกต้นค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่เลยนะ อืม โห นี่ นี่นี่นี่ หัวสวยนะ สีม่วงสวยมากเลยค่ะ นี่ เก็บเลย หัวนี้ใหญ่นี่ ต้มนะ แล้วก็กิน แบบนี้เลย ก็ได้หรือจะเอาไปทำ ขนมก็ได้ค่ะ ทำของหวานก็ได้นะ ต้นนี้ ต้นนี้หัวเล็ก ต้นเล็กๆเหมือนจะไม่มีหัวนะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ค่ะ ต้นต่อไป อุ้ย นี่ เดี๋ยวก็ต้องมา ขุดในดินอีกค่ะ เพราะว่ามันจะ มีหัวที่มัน บางหัวที่มันฝังอยู่ในดินเนี่ยก็มีนะ ที่มันไม่ ไม่ขึ้นมากับลำต้นนะคะ นี่หัวเล็กๆนี่ก็เอาไว้ปลูก ฝังไว้ต่อ นี่ค่ะ เนี่ย ขาด ต้นนี้ขาด นี่นะ มาดูนะคะว่ามันจะมีไหม นี่ไง นี่ อุ๊ย หัวนี้ นี่ค่ะ ดูอีก มาดูอีก มาดูอีก นี่ ต้นนี้ อ่ะ อีก ต้นนี้ใหญ่มากมาดูนะคะว่าต้นใหญ่ๆนี่จะมี อุ้ย <laughs> มันแข็งไง มันก็จะไม่ขึ้นมา มันขาด ถ้าต้นไหนที่มันใหญ่เกินมันก็จะขาด อุ้ย อุ้ย เนี่ยมันใหญ่ มันต้นใหญ่มันก็ไม่ขึ้น หัวใหญ่นะเนี่ย อันนี้คือรากอะไร นี่คือรากไม้ นี่ค่ะ นี่ นี่ไง หูยหัวนี้ ใหญ่ค่ะทุกคน นี่ไง มีอีกเยอะเลยข้างใน อืม นี่ มันไม่ค่อยชัดนะ อุ้ย แตก อืม หัวนี้ อืม มันเข้าไปอยู่ใต้รากไม้ นี่ได้แล้วค่ะ ถุงมือก็ไม่ได้ใส่นะ อืม อุ้ย มีอีกไหม ทางนี้ยังมีอีกค่ะนี่ นี่ข้างใน สีม่วงๆนี่ นี่ อุ้ยหัวนี้ นี่ค่ะ หัวแก่นตะวันนะคะ สีม่วง สีม่วงอ่อนสวยนะ มีอีกไหม นี่ไง อีกหัวหนึ่ง หมดหรือยัง อันนี้เป็นรากต้นไม้ รากแก่นตะวันด้วยใช่ไหมนี่ อ๋อ เป็นรากแก่นตะวันด้วยค่ะ นี่ นี่ ยังมีอยู่นะข้างล่าง เพราะว่ามันยังมีรากลงไปข้างล่างอยู่ค่ะนี่ ต้นนี้มีอยู่ สามหัวยาวๆนี่เลยค่ะ อย่างสวยเลย นี่ โยนลงตะกร้าค่ะ ถอนขึ้นมาแบบไม่ขาดเลยเนาะต้นนี้ นี่ค่ะ ก็ ขุดฝั่งนี้ไปก็ยังไม่หมด มาดูค่ะว่าจะมีไหมข้างในนี้ อุ้ยมีอยู่มีอยู่ มีอยู่ค่ะนี่ อุ้ยบัง นี่ อันนี้คือหัวอะไร นี่ค่ะนี่ วันนี้สมบูรณ์แบบมากเลยนะ หมดแล้ว ทางนี้หมดแล้วค่ะ อันนี้เป็นรากของหญ้าหมดเลยนะ อุ้ยนี่ไง นี่ ที่ขุดนี้นะคะ เป็นแบบสาม สามอะไร สามตะปูนี่นะคะทุกคน เป็นสามนิ้วมือนี่นะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆจอบค่ะ ขุดแบบนี้ เวลานี้เราก็ทำเอาฝั่งนี้ อุ้ยเยอะอยู่ นี่ ยังไม่หมดเลย ยังมีอีกข้างล่าง นี่ พันหัวหัวสีม่วงค่ะ สวยดี สีสวยมากเลยนะ สีม่วง สีม่วงชมพู นี่ สองหัว มันต้อง คุย คุยดินค่ะทุกคนนี่นะ เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน เล่นขี้ดินเลยวันนี้ อุ้ย ขุดคุย <laughs> นี่ค่ะหัวหนึ่ง นี่หลายหัวเลย นี่ อยู่แบบนี้ <laughs> เขาก็จะเป็นแบบเป็นรากนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนกับ มันเทศบ้านเรานั่นแหละ นี่ ตามรากไป ก็นี่ค่ะแก่นตะวันที่ขุดได้ สำหรับวันนี้ <laughs> สำหรับปีนี้ค่ะ กว่าจะเสร็จนี่ก็เล่นเอาปวดหลังกันเลยทีเดียว ก็หัวสวยๆก็มีค่ะทุกคนนี่ แก่นตะวันสีม่วงนะคะ สีม่วงอ่อน ม่วงชมพูนะ น่ารักน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ เยอะเลย เต็มตะกร้าพอดีเลยค่ะ ก็มรินก็เอามาทั้งหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่นะคะทุกคน นี่ เอ่อ สำหรับหัวใหญ่นี่ที่เรา เดี๋ยวก็จะเอาไปต้มค่ะ แล้วก็ บางหัวที่ยังไม่ต้มนี่ก็จะเอาแช่ ในตู้แช่แข็งไว้ก่อน แล้วก็อันหัวเล็กๆนี่ก็เดี๋ยวจะเอามาลงปลูก เหมือนเดิมค่ะ เอามาปลูกไว้ที่เดิมนี่แหละ วิธีการปลูกก็ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวนะ หาดูหัวเล็กๆก่อน วิธีการปลูกนี่ก็ง่ายๆเลยค่ะ นี่แค่เอามาวางไว้ตรงนี้นะ วางไว้วางไว้แล้วก็เรียงไว้ตรงนี้เลยค่ะ นี่แล้วก็เอาดินถม ถมดินลงแค่นั้นเอง เดี๋ยวปีหน้าก็ขึ้นมาอีก นี่ค่ะ แล้วก็ขุดดินทับๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็เกลี่ยดินลงมาทับแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ ปีหน้าเราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราแค่กลบดินแค่นั้นเองเดี๋ยวปีหน้ามันก็ขึ้นมาของมันเองค่ะทุกคน นี่ ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนใช้เวลาไปก็น่าจะประมาณ อ่า หนึ่งชั่วโมงอยู่ค่ะ หนึ่งชั่วโมงเศษๆเพราะว่ามัน บางหัวที่มันลงลึกอะมันก็ขุดยากอยู่นะ กว่าจะเขี่ยขึ้นมาได้ค่ะ แล้วบางก้อนบางหัวมันก็จะเข้าไปในใต้รากไม้ใต้ก้อนหินแบบนี้ค่ะมันก็ต้องเขี่ยขึ้นมา ก็นี่นะคะ แก่นตะวันของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แก่นตะวันพันธุ์นี้เอาหัวมาพันธุ์มาจากพี่บุญตั้งแต่น่าจะสามปีที่แล้วแล้วค่ะ ก็แม่ลินก็ หัวเล็กๆนี่เราก็ปลูกไว้แล้วปีหน้ามันก็ขึ้นใหม่แล้วมันก็จะได้หัวแบบไว้กินไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเนี่ยแบบนี้ก็เอาไปปลูกเลยค่ะ เอาเก็บไว้เฉพาะหัวใหญ่ๆนะ ใหญ่ๆแบบนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่ นี่ค่ะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เอ่อ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ได้นะคะทุกคนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับแม่ลินในคลิปต่อไปค่ะสำหรับพรุ่งนี้อาจจะไปเก็บ เอ่อ ลูกเกาลัดค่ะช่วงนี้เห็นลูกเกาลัดมัน ร่วงเยอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเก็บเกาลัดมา มาต้มแล้วก็มาปอกเปลือก ปอกแกะๆไว้แช่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะเอาไว้กินหน้าหนาวหน้าร้อนปีต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ